รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ไก่บ้านต้มโค้กนะครับผม สวัสดีครับ ผมเก่งกาจเดอะคอมเมเดี้ยนไทยแลนด์ครับ พบกันเช่นเคยครับกับรายการแซ่บมหาศาลครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณพ่อศักดิ์ครับผมครับวันนี้เดี๋ยวพ่อจะมาต้มไก่ต้มโค้กนะครับ นี่ใส่โค้กเรียงครับพ่อ
ใส่แล้ว
นี่ครับข้างหลังนี่ครับพี่น้องเห็นป่ะครับ ไก่บ้านต้มโค้กนะครับผมสีจะขุ่นๆนะครับ หอมมากเลยครับ มีใบเตยด้วยข้างในครับ เดี๋ยวเราจะมากินไก่ต้มโค้กกันนะครับ ผม น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะครับ ผมบักพริกดิบหอมๆนะครับ ผมใส่บักนาวหลายๆ ผมรับรองว่าสุดยอดแซ่บมหาศาลแน่นอนนะครับ ผม คอยรับเบิ่งรับชมครับ เดี๋ยวถ่ายไก่นั่นยุ่ยซะก่อนครับ เอาละครับเรียบร้อยครับ ผมพี่น้องครับนี่ครับ ผมไก่ต้มโค้กนะครับ ผมสูตรเด็ดนะครับ ผมของอิพ่อศักดิ์นะครับ ผม อ่ะ ลองเลยครับ สีสันสวยงามมากๆเห็นไหมครับ ซ้ำกันแล้วก็ไก่อบโอ่งนะครับ สีโอ้โห เนื้อ นี่ครับ ลองเบิ่ง sample เบิ่ง ซีฟู้ด สุดยอดมาก เดี๋ยวใหญ่ๆอย่างนี้เลย นี่ครับ ผมจะอย่างนี้เลย สีกินสีกินซ้ำหนังกินเลย นี่ สุดยอด แซ่บมหาศาลจริงๆครับพี่น้องครับ อลังการมาก เนื้อไก่ไม่เหนียว เพราะไม่ใช่ไก่แก่ เป็นไก่แม่สาว ทานการต้ม กับโค้ก มีความหอมของโค้ก หวาน หอม เนื้อไก่นุ่ม สุดยอดบวกกับซีฟู้ดที่มหาศาลอลังการ หนังไก่ครับ แซ่บ มัด ซีฟู้ดนี่สุดยอดได้ใจจริงๆเลย สุดยอด <coughs> แซ่บมหาศาล รสชาติดีมากครับ เอาละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามช่อง YouTube แซ่บมหาศาลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนพบเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ